สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาดำเนินมาถึงตอนที่ 3 นะคะ ในตอนนี้เราจะพูดถึงกฎของเคปเลอร์เนาะ อาจจะมีความยาวสักนิดนึงนะคะ คลิปนี้แต่อย่าเพิ่งท้อแท้กันไปเลยนะคะ อ่ะ กฎของเคปเลอร์มีทั้งหมด 3 ข้อเนาะ ซึ่งมันเกิดจากการที่เขาเนี่ย เขาศึกษาบันทึกในการสังเกต การโคจรของดาวอังคารของทิโคบาเนาะ แล้วเขาก็เลย ไม่สามารถสรุปได้ว่า วงโคจรของดาวอังคารเนี่ยเป็นวงกลมนะคะ จนเคปเลอร์นะคะก็เลยออกเป็นกฎนะคะ โดยกฎข้อแรกนะคะ ก็เลยเรียกว่ากฎของวงรีนะคะ กฎของ วงรีนะคะ ก็ได้กล่าวไว้ว่าดาวเคราะห์นะคะโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็น วงรีเนาะ โดยมีดวงอาทิตย์อยู่ที่จุดโฟกัสหนึ่ง โดยเราสามารถหาค่าความรีของวงโคจรนะคะ ได้ด้วยสูตร e เท่ากับ c ส่วน a เห็นไหมคะ e เท่ากับ c ส่วน a c คืออะไรนะคะ c คือระยะทางจากจุดศูนย์กลางถึง ดวงอาทิตย์นะคะ หรือถึงดาวฤกษ์ก็ตามนะคะ ตรงนี้คือค่า c ส่วนค่า a คือค่าครึ่งแกนหลัก แกนนอนคือแกนหลักเนาะ ดังนั้นค่าครึ่งแกนหลักก็คือฝั่งนี้ หรือว่าจะตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือค่า a เช่นเดียวกันเนาะ ดังนั้นค่าความรี e เท่ากับ c ส่วน a นะคะ c หารด้วย a ดังนั้นค่าความรีนี้มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ในเมื่อเราจะปล่อยดาวเทียมด้วยนะ เพราะว่าเราจะสามารถคำนวณค่าความรีของวงโคจรของดาวเทียมได้นะคะ ว่าเรา ถ้าสมมติว่าเราปล่อยดาวเทียมด้วยความเร็วที่น้อยเกินไป ดาวเทียมก็จะตกสู่พื้นผิวโลกนะคะ ก็จะเสียของเนาะ เสียดาย ดังนั้นเราต้องคำนวณให้ดีนะคะ ถ้าดาวเทียมมีความเร็วมากขึ้นนะคะ ดาวเทียมก็จะเริ่มเข้าสู่วงโคจร แต่ถ้าดาวเทียมมีความเร็วมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้หลุดจากวงโคจรของโลกนะคะ ซึ่งถ้าค่าความรีคำนวณมาได้เท่ากับ 0 รูปร่างก็จะเป็นวงกลม แต่ถ้าค่าความรีอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 อันนี้ค่าความรีจะเป็น วงรี ถ้าค่าความรีเท่ากับ 1 อันนี้จะเป็นรูปร่างของพาราโบลาแน่นอน อันนี้ก็คือจะไม่กลับมาแหละ แต่ถ้าค่าความรีมากกว่า 1 อันนี้จะเป็นไฮเปอร์โบลา โอเคเนาะตรงนี้ก็คือลักษณะความรีกับรูปร่างของวงโคจร คราวนี้เรามาดูกฎที่ข้อที่2กันเลยของเคปเลอร์นะคะกฎข้อที่2ก็คือกฎของพื้นที่ เขาบอกว่าถ้าเขาลากเส้นเชื่อมต่อระหว่างดาวเคราะห์กับดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์อยู่นี่เนาะ เขาลากเส้นเชื่อมต่อกับดาวเคราะห์ ตรงนี้ แล้วเขาดูพื้นที่ที่ดาวเคราะห์เคลื่อนนี้มันเคลื่อนที่ไป ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ สมมติว่าตรงนี้ใช้เวลา2เดือน1เดือนก็ได้ พื้นที่ y ตรงนี้นะคะก็ใช้เวลา1เดือน พื้นที่ y เนาะ ทั้งหมดตรงนี้ ก็ใช้เวลาสังเกต1เดือน ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน นะคะเขาบอกว่า ในเวลา1เดือนพื้นที่ที่ตรงนี้1เดือนกับพื้นที่ตรงนี้นะคะพื้นที่จะได้เท่ากันเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะพื้นที่ ที่กวาดได้ นะคะ จะมีค่าเท่ากัน แต่สิ่งที่ไม่เท่ากัน นะคะก็คือ ความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเอง ความเร็วในการ เคลื่อนที่ ไม่ เท่ากันนะคะโดยที่ขณะที่ นะคะ ในขณะที่อยู่ ถ้าในช่วงที่อยู่ใกล้ ดวงอาทิตย์ จะเคลื่อนที่เร็ว ขณะที่อยู่ไกล ดวงอาทิตย์นะคะ จะเคลื่อนที่ช้า เราดูจากภาพก็ได้ เราจะเห็นว่า distance x กับ distance y ตรงนี้นะคะระยะทาง x กับระยะทาง y ตรงนี้ระยะทาง x เนี่ยมากกว่าระยะทาง y แต่มันใช้เวลา1เดือนเท่ากันดังนั้นในช่วงที่ ดาวเคราะห์อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่ที่เร็วเนาะมีอัตราเร็วในการเคลื่อนที่นี่มาก นะคะ โอเคเนาะ ตรงนี้แก้ใหม่เป็น อัตราเร็ว ต่อมากฎในข้อที่3นะคะก็คือกฎของคาบ กฎของคาบนี้เขาบอกว่ากำลังสองของคาบการโคจรของดาวเคราะห์นะคะแปรผันตรงกับกำลังสามของ ค่าครึ่งแกนหลัก ก็จะได้ว่าคาบกำลังสอง แปรผันตรงกับค่า กำลังสามของค่าครึ่งแกนหลักนะคะซึ่งสามารถนำมาใช้คำนวณได้เนาะ โดยที่คาบการโคจรต้องเป็นหน่วยปีนะคะแล้วก็ กำลังสามของค่าครึ่งแกนหลักนะคะจะต้องเป็นหน่วย AU นั่นเอง คาบการโคจรหมายถึงการที่ดาวโคจรครบ1รอบนะคะค่าครึ่งแกนหลักก็เหมือนเดิมแกนในแนวนอนตรงนี้ นะคะ โอเคเนาะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างในการคำนวณกันเลยนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่าดาวหางดวงหนึ่งนะคะมีค่าครึ่งแกนหลักเท่ากับ 1.2 AU ค่าครึ่งแกนหลักก็คือค่า A และมีระยะทางจากจุดศูนย์กลางของวงโคจรถึงดวงอาทิตย์เท่ากับเท่านี้ AU ตรงนี้ก็คือค่า C นั่นเองนะคะและเขาถามว่าจงหาค่าความรีของวงโคจรดังนั้น E เท่ากับ C ส่วน A นะคะ E เท่ากับ C ส่วน A ดังนั้นค่า C ของเราก็คือ 0.19 และค่า A ของเราคือ 1.2 ดังนั้นเมื่อเราหาค่า ความรีออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่าเท่ากับ 0.16 นะคะนี่คือค่าความรี ดังนั้นดาวหางดวงนี้ก็โคจรเป็นรูปวงรีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะเขาบอกว่าดาวหางดวงหนึ่งมีคาบการโคจรเท่ากับ 1,000 ปีดาวหางดวงนี้มีค่าครึ่งแกนหลักเท่ากับเท่าใด 1,000 ปี1,000 ปีนะคะคาบการโคจรคือ P และเขาต้องการหาค่า A แน่นอนเราต้องใช้สูตรว่า P กำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสามเนาะคาบการโคจรคือ 1,000 ปี แล้วเขาให้หาค่า A ดังนั้น A เท่ากับรากที่3ของ 1,000 ยกกำลัง2ดังนั้นเราจะได้ค่า A เท่ากับ เท่ากับ 100 นะคะ ดังนั้นค่าครึ่งแกนหลักเท่ากับ 100 AU ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะคะ เขาบอกว่าดาวหางดวงหนึ่งมีคาบการโคจรเท่ากับ 20 ปี ตรงนี้คือ P เนาะ มีระยะทางจากจุดศูนย์กลางของวงโคจร ถึงดวงอาทิตย์เท่ากับเท่านี้ AU ตรงนี้คือค่า C แล้วเขาบอกว่าจงหาค่าความรีของวงโคจร ค่าความรีตรงนี้คือค่า E ค่ะ ซึ่งปกติค่า E เนาะ ปกติค่า E เท่ากับ C ส่วน A ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ค่า A เนาะ ดังนั้นเราหาค่า A ได้ไหม หาได้นะคะ เพราะเรารู้คาบการโคจรตรงนี้นำไปหาค่า A ได้ ก็ได้ว่า P กำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสามนะคะ P ของเราคือ 20 กำลังสองเท่ากับ A กำลังสาม นะคะ ดังนั้น A เท่ากับรากที่ 3 ของ 20 ยกกำลังสอง ตรงนี้จึงได้ค่ามาเท่ากับ 7.37 ขอโทษค่ะ AU ดังนั้นเมื่อเราได้ค่า A แล้วเราจะไปหาค่าความรีเนาะ E เท่ากับ C ส่วน A C เท่ากับ 0.19 และ A เท่ากับ 7.37 นะคะ ตรงนี้จึงได้ค่ามาเท่ากับ 0.026 นะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็ได้ทั้งการคำนวณแล้วก็ กฎต่างๆของเคปเลอร์นะคะขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เคปเนี่ยเสนอกฎไปทั้งหมด 3 กฎแล้วเนาะ ก็คือทั้ง 3 ข้อนี้น่ะ แต่เคปเลอร์ยังอธิบายไม่ได้ว่าทำไมดาวเคราะห์เนี่ยต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยล่ะ จนนะคะเซอร์ไอแซคนิวตันเนาะ เซอร์ไอแซคนิวตัน เซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ คิด นะคะ ได้ค้นพบใช่ไหมคะ เรื่องของ แรงโน้มถ่วง เนาะ ซึ่งหลังจากการพิสูจน์แล้วก็คือเรื่องของแรงโน้มถ่วงนี้ก็สามารถนำมาอธิบายกฎข้อที่ 3 ของเคปเลอร์ได้เช่นเดียวกันนะดังนั้นคนที่มาช่วยไขว่าทำไมเราต้องหมุนรอบดวงอาทิตย์ก็คือเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงนั่นเอง นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในตอนที่ 4 ตอนสุดท้ายนะคะแล้วเจอกันค่ะ